ทุกคนครับ ผมมีแฟนใหม่นะครับคนนี้เซ็กซี่ดูเสียง
ฮัลโหลสวัสดีครับ
โอ้โห
พี่ชายได้ยินไหมคะ
แค่เสียงก็แบบ
ฮัลโหล
แค่ได้ยินก็แบบอยากจะจับไปฟัดเลยใช่ไหมครับแน่แต่เดี๋ยวก่อนครับคุณผู้ชมครับนี่มันเป็นผู้ชายครับคือตรงๆเลยมันมีควยครับโดยที่วันนี้ครับเราอยู่กับเพื่อนที่สามารถใช้ เอ ไอ นะครับแปลงเสียงจากผู้ชายให้เป็นผู้หญิงได้นะครับคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับผู้หญิงในเกมสมัยนี้เนี่ยบางคนเนี่ยมันเป็นผู้ชายมันใช้ เอ ไอ แปลงเสียงคุณผู้ชมซึ่งเสียงใน เอ ไอ เนี่ยมันสามารถแปลงให้เหมือนผู้หญิงได้มากกว่านี้นะฮะเพียงแต่ว่าเออเพื่อนผมเนี่ยมันยังกักไว้อยู่นะครับเอาเท่านี้ก็น่าจะแบบหลอกได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะไปทดลองกันในเกม FIVEM นะครับเซิร์ฟแบบเด็กเกรียนกันดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับวันนี้คุณผู้ชมเข้ามาไม่ผิดช่องนะครับเราอยู่กับเกม จี ที เอ FiveM นะครับวันนี้ไม่เครียดนะครับมาเล่นแบบเกรียนๆคุณผู้ชมเซิร์ฟเวอร์แบบเด็กเกรียนเขาเล่นกันนี่คือพวกแบบโรงเรียนโฟคิงอะไรเงี้ยซึ่งวันนี้ครับเราอยู่กับสาวนะครับฮัลีโหล
หนึ่ง นาท กรุณาเก็บยานพาหนะของท่านให้
น้องสาว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวยชื่ออะไรนะน้อง
เรียบร้อย
ชีฟ้า
ฟ้าเหรอฮัลโหลมึงเอาเสียงจริงมาดิ
เออ
อ่า ก็วันนี้ครับอยู่กับบอยนะครับซึ่งไอ้บอยมันก็แปลงเพศนะเว้ย ซึ่งมึงใช้โปรแกรมอะไรนะเป็น เอ ไอ ใช่ปะ
เออเออเออ
อ่ามันเป็น เอ ไอ ครับคุณผู้ชมครับซึ่งแบบไอ้บอยเนี่ยมันชอบไปหลอกหนุ่มในเกม FiveM เว้ยแบบแล้วแบบโอนตังในชีวิตจริงเนี่ยแล้วโอนไปเป็นชื่อนายเงี้ยเอ้ยมันโหถ้าโอนไปแล้วชื่อนายเป็นไงอ่ะ
ไม่โอนไอ้สัตว์
มัน
อ๋อมันก็มีวิธีโอนอื่นๆอีกเยอะแยะ
โอ้มันโอนเข้าแบบบัญชีม้าใช่ปะ
เออบัญชีม้า
ไว้
ไอ้
ไง
ไว้
เหี้ยมึงนี่มันเลวจริงๆเอาล่ะวันนี้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอเสียงน้องบอยใหม่นะครับน้องฟ้าน้องฟ้าเอามาเอามาเหมือนน้องฟ้าดิ
ฉันบอกให้ไปเก็บรถ สมน้ำหน้าโวยหายไว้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 
สวัสดีครับ
โอ้โหเหี้ยมันเนียนว่ะแต่นี่ เอ ไอ มันอันตรายจริงนะคุณคุณผู้ชมนะครับเอาล่ะวันนี้เราจะอยู่โรงเรียนนะฮะ
พี่สาวพี่สาว
เฮ้ยขอ ขอตังค์ไอ้นี่ดินี่มันโทรเดินมาหาพี่สาว
เอ๊ะมีคนเรียกมีคนเรียก
พี่สาว
เฮ้ย
ครับสวัสดีครับ
โหลพี่สลันพี่พี่ใช่สลันหรือเปล่าเนี่ย
พี่สาว โรงเรียนอะไรครับ
อือหือ เสียงไมค์กูนึกว่าครูกายแก้วเชี่ย
อ๋อบูครับพี่โรงเรียนบูครับอันนี้โรงเรียนบูครับพี่
มันต้องไปคุยกันมันทำไมเชี่ยอะไรก็ไม่รู้
อยู่อยู่โรงเรียนนี้อยู่โรงเรียนนี้
ไม่ไม่เป็นอย่างเงี้ยครับ
สาวมามาคุยตรงนี้
ทำไมอ่ะ
มันไม่ค่อยดีครับ
หน่อยสาว
ดังเหรอพี่
นี่มันดังไปอะสาวไม่ชอบอะดิถามน้องสาวคนนี้ดิ
ฮัลโหลพี่ไม่มันดังไปเหรอพี่ฮัลโหลแบบนี้ดังไหม
โอ้ดังดัง
สาวมาได้หน่อยพี่สาว
เอา
ดังเกิน
เอาแบบ
ดัง
เออ
นี้ดังไหม
เกิน
ดังเกินเออเนียนดี
แบบนี้ดังไหมพี่
พี่ชายจะให้ของเหรอ
โหลพี่สรุปมันดังไหมเนี่ยพี่
มีมีอะไรขายบ้าง
พี่
แม่ง
เฮ้ยพี่มันดังไหมเนี่ย
เออพูดดังอ่ะดังชิบหายอ่ะ
โอเค เออดังดัง
เฮ้ย
ดังมาก
ที่
ผมปรับเบาสุดแล้วนะเนี่ย
แบบดังพูดคู่อะ
อืมตี
ผมผมปรับเบาสุดแล้วนะ
สาวอยู่สาวอยู่เกรงใจสาวเลยดิ
พี่ชายแบบดังเหมือนมาตลาดนัดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เชี่ยตายเลยมีไปไหม
เยี่ยมจะคุยกันในสัตว์
เออมึงขอตังค์มาดิขอตังค์มาดิแล้วก็ด่ามันไอ้
ดัง
ฮัลโหลแล้วพี่เป็นไรอ่ะพี่หัวเราะทำไมเนี่ย
โง่
พี่ชายพี่ชายว่าไง
มีตั๋วมีตั๋วขายป่ะ
ไอ้เชี่ยดำนี่คืออะไรวะเนี่ย
โอ้ ย
มีปูนสายไฟป่ะ
เอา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 
เพื่อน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 อย่าเพื่อน
โรงเรียนเดียวกันตีกันเองเหรอฮะ
ไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรเลย
มึงคิดว่ามึงเก่งเหรอ มึงคิดว่ามึงเก่งเหรอฮะ
มันไอ้ผู้เล่นใหม่มันต้องมีปูนสายไฟดิ
มึงคิดว่ามึงเก่งเหรอ จะมีเสียงนักคอมด้วย
เปิดเปิดเปิดการใช้ยังเปิด
นักคอมไม่อยู่แล้วมึงจะเอาเสียงเข้ามาอีก
ตามมาตามมาเดี๋ยวขึ้นรถผมผมพาไปอิน
เฮ้ย
ไอ้คุยไม่ชุบ
โห
เออมันพอมาแล้วเว้ย
กูล่ะไอ้
เฮ้ย
เดี๋ยวพาไปอินเดี๋ยวพาไปอิน
เหี้ย
อ่ะแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรล่ะ
ไอ้แก่คุยไม่ชุบกู
เหี้ยมันเลื้อนจังเลยสัตว์
เหี้ย
มึงเป็นยาอ่อนใช่ไหม
มึงแหละปัญญาอ่อนเหี้ย
มึงมึงโดนเด็กใหม่โยกสลบแล้วมึงมางอแงเนี่ยนะกระจอกว่ะ
มึงอ่ะไม่ชุบกูอ่ะมึงอ่ะไอ้แก่เหี้ยไปทำงานไปไอ้เหี้ยมาเล่นสีซีเหี้ย
เย็นพี่อย่าด่ากันเลยพี่โอ้โห พี่อย่าไปด่าเขาเลยพี่ เขาเป็นงี้แหละ
ไปเลย
ไอ้เหี้ยมันโหด
เขาพิการทางสมองพี่อย่าไปด่าเขาเลย
เตรียมใส่ชุดเตรียมใส่เสื้อ ใส่เสื้อใส่เสื้อ
สัตว์เอ้ย
ใส่เสื้อไปตีมันใส่เสื้อใส่ชุดก่อนเร็ว
โอเคโอเคใส่เสื้อต้องใส่เสื้อใช่ป่ะ
พาไปตีแล้วน่ะ เออต้องใส่ชุดก่อนสถาบันก่อน
เราเราอาจจะต้องเล่นไอ้ไอ้ไอ้ดำเมื่อกี้นะไอ้ไอ้หนุ่มชื่ออะไรไอ้หนุ่ม
ครับชื่อหวังครับ
ไอ้หวังหวังสี่นะ
โอ้ยหวานนะ
หวังปี้ครับ
เอ็งรู้เปล่าเอ็งหวังปี้คนนี้เปล่าหวังปี้น้องฟ้าเปล่า ผมให้นะ
ได้ได้ก็ดีครับพี่ชาย
ได้ก็ดีเลยเหรอ
ไม่ดีอะไม่ดี
ไอ้ ระวังจุกไง
เขาหรือผมครับที่จุกอ่ะ
โอ้ย
ร้องทำเหี้ยเลยมึงจะเนียนเป็นผู้หญิงทำเหี้ยอะไรเหรอเอ้า
เฮ้ยอย่าเพิ่งลงรีบลงไปไหนขึ้นรถมารีบลงไปไหนฮัลโหล
โอ้นี่มันตีแล้วเหรอครับโอ้โห
ขึ้นรถมาขึ้นรถมา
เอา
เราชนมาเลยได้ป่ะแล้วลิงนี่คืออะไรอ่ะ
คิดว่าฟรีแล้วเนี่ยคิดว่าลงฟรีแล้วเนี่ย
ไม่ เราต้อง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 คนดูเชิงก่อนนี่ไหน
เลยเล่นเลยเล่นเลย
ไม่ลงตีเหรอ
เมื่อกี้
ไม่ลงเลยจะไม่ตีแม่งเลยแล้วกัน เชี่ยปัญญาอ่อนไปเลยน้องฟ้าโอ้ดูดูครับดูไอ้บอยไอ้เชี่ยบอยมึง บอยตีไปเลยบอย
รับซื้อกล่องจูนครับ
ไปเลยน้องฟ้า
โอ้อะไรวะไม่เห็นฟรีเลยวะ
มันมาแล้วมันมาแล้วมึงทำมึงทำสาวกู
เฮ้ยเจมมีคนตีกูเจมเจมมีคนตีกู
มึงทำสาวกูเหรอฮะ
เจมมีคนตีกู
กูให้สิบอ่ะกูให้สิบ มึงขนมาให้หมดโรงเรียนเลย
มึงตีใครวะฮะมึงตีใครวะ
กูลั่นหัวมึงหมดอ่ะ
รับกล่องจูนครับรับกล่องจูน
กูลั่นหัวมึงเอ้า กูลั่นหัวมึงไป
มีใครขายกล่องจูนไหมครับ
เจมกูตายเจมกูตาย
กูขอโทษ เชี่ยมันลุมกูไอ้สัตว์ปัญญาอ่อนพวกเชี่ยเนี่ย
รับครับกล่องจูน
แป๊บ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  ชุบสาวก่อนชุบสาวก่อนชุบสาวก่อน
ไม่มีแป๊บอะ ไม่มีแป๊บไม่มีแป๊บ
เฮ้ยชุบสาวก่อนเฮ้ยชุบสาวก่อน ไอ้เหี้ยนี่
ดูชูแบงสาวอะ
โอ้ย
โอ้ใช่เหี้ยอะไรกูตายอยู่ข้างมึงเนี่ย
ควายตายหมดซะแล้ว
เอาไอ้เหี้ยเดินมาด่าควายตายควายพ่อมึงอะ
ควายกระจอกไอ้ควายโง่
ไปแล้วพูดไม่ได้
อะไร นี่อะไรเนี่ยมันเปิดเพลงตีกันในโรงเรียนคืออะไร โอ้โหเหี้ยเปิดเพลงลิขสิทธิ์อีก อะไรพวกเป็ดนี่คืออะไรอ่ะมันคือตัวตัวช่ำมาจากโรงเรียนเหรอ
พี่อย่าลำกันพี่พี่โรงเรียนเดียวกันพี่ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น
กูไม่รู้ ถามดิ
เอากูตีเล่นมึงไม่ชุบกูอ่ะ
ใจเย็น
มึงเป็นควายอะไรไอ้เหี้ยดำไอ้สัตว์พูดมาตั้งแต่
จริงเพื่อน
เฮ้ยพี่
เมื่อกี้แล้วไอ้
จริง
ใจเย็นพี่
เหี้ย
เฮียเฮีย
โอ้โห
เอ้ยอุ้ยอุ้ย
เว
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
พี่ชายพี่ชาย
พอเป็นเสียงผู้หญิงแล้วแบบดีด้า
ไม่พูดต้องใช้บัตรปีอะไรอ่ะ
ดู
อ๋อ
เห็นไหมโอ้โห
ป่ะ
พอเป็นเสียงแบบผู้หญิงปั๊บโอ้โหมันดีด้ากันใหญ่ให้นู่นให้นี่
ต้องไม่เรียนอ่ะมาดิมาดิ
โอ้โหมีวิ่งพาไปคุยกันสองต่อสอง <laughs> เทรดของกันสองต่อสองเลย
ไม่อยากเรียนนะพี่ชายพี่ชายโหโหได้ไหมอ่ะเนี่ยมีเวลาไม่เยอะ
ไอ้เหี้ยแม่งมีมีดมีแสงด้วยเหรอ ไอ้เหี้ย ไอ้บอยชวนว่ามันไปตีดิไปแก๊งวอลเลยดิ
พี่ชายพี่วอทำไม่ทำไม่ตีนะ
เออปลุกปลุกอารมณ์ผู้ชายหน่อย เอาแล้ว
ครับว่าไงครับ
skill สาวดุนเอาแล้ว
ชื่อฟ้าชื่อฟ้าค่ะชื่อฟ้า
ขอตังค์เลยขอตังค์เลย
มันมีหัวใจเลยพี่พี่ชายจะพาหนูไปตีไหมล่ะ
เอาไปสิพี่ให้ทั้งหมดอ่ะเอา
เฮ้ย
ไปนั่นพาพาพาไปตีหน่อยดิพาไปตีหน่อยดิพาไปตีหน่อยดิ
เฮ้ยโอ้โหรวบรวมสมัครพรรคพวกได้ภายในเสียงเดียวไปเลยบอยชวนทุกคนไปตี
เฮ้ยไปบุกโรงเรียนดีกว่า
ไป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 ตีกันไปตีกันเก็บแต้ม
เออไอ้เหี้ยรถใครเนี่ย โอ้โหเลวเหี้ยแม่งล็อกรถอีก
พวกมึงดูพวกมันดิมึงมึงดูพวกมันดิ
พวกเหี้ยนี่มันพวกนี้มันบ้าบ้ากีนี่หว่าไอ้สัตว์
ปั๊บมันเลยมึงดู
เอ้ยไปไปไปไอ้บอยไอ้บอยไอ้บอยไปไปเรียกคนมาไปเรียกคนมาใช้เสียงผู้หญิงเรียกคนมา
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถทุกคน
เออไปไป
ตีกัน
เออเออใช้เสียงผู้หญิงมึงไปรวบรวมรวบรวมคนมาบอย ในเวฟลอยนี่ของใครวะเนี่ยเบิร์นยางเบาะปาด ใครมันบิดอะไรอยู่ตรงนี้วะลำคาญไอ้เหี้ยบิดช้างทำไมเนี่ย เฮ้ยไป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 
ขับรถหาแม่มึงขับรถหาแม่มึง
แม่งจะเปิดรถเปิดเสียงเดี๋ยวเหี้ยอะไรแล้วไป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  ทำไมแบบประชากรมนุษย์เซิร์ฟเวอร์พวกนี้มันขยะได้ขนาดนี้วะ คือแบบเซิร์ฟพวกนี้นี่กะแบบเข้ามาเลี้ยนโดยเฉพาะเลยใช่ไหม
หนึ่งครับพี่
โอ้ไปไปไปพาสาวไปตีหน่อยเร็วพาสาวไปตีหน่อยเร็ว
ไปดีไปดีไปดี
ไปทัศนศึกษา
ตูไม่ผมมันดังเหรอพี่
ไม่ดัง
ขอรับตัดหน่อยครับขอรับตัด ขอรับตัดหน่อยครับขอรับตัด
แต่ละคนมันเหี้ย เปิดไฟเราเสียงเราเหี้ยสาวไปไหนละสาวไปไหนละสาวไปไหนละ
ดีกันเยอะๆเว้ยพวก
อยู่อยู่ยังอยู่ยังอยู่
โอ้ย
ไปชนชนแม่งเลยชนแม่งเลยเหี้ย
เออแม่งนี่เออ
ศึกษามาแล้วเว้ยทัศนศึกษา
ไปเว้ย
เฮ้ยกูมาเที่ยว
มาเว้ยมาเว้ย
โรงเรียนเราทั้งนั้นเลยนี่หว่า
ไอ้ลงรถแล้วตีไม่ได้หมดเลย ตีไม่ได้หมดเลยพี่
ไอ้เหี้ยนี่โรงเรียนใครเนี่ย ไอ้
จะเข้าไปในโรงเรียนมันนะเว้ย
ปัญญาอ่อน
เอาเลยพี่โอ้ยตาย
โลโคนมึงตา
เฮ้ย
พี่ขวาไว้นะ
ใครมันเปิดเพลงไม่เปิดเพลงนี้
อย่าอย่าเปิดเพลงดิ
คือมึงเล่นแบบเปิดเพลงค่ายแกมมี่แล้วมึงตีกันเนี่ยมึงกลัวแบบกูไม่โดนลิขสิทธิ์กันหรือยังไงวะเฮ้ยมาตีตรงนี้บ้างดิตรงนี้เห็นโอ้โหเดือด
เอาไม่ให้หมดอ่ะ
เออเอาให้หมดอ่ะ มา กูต้องพูดคำหยาบเลยใช่ไหมมันถึงจะอินกับเกมเนี่ยมาเลย อืมกระจอก ดูกระจอกกระจอกอืม
แม่มึงแม่กระจอกแม่มึง
สรุปแม่ใครเนี่ยเอาแม่มึงก็ได้อะแม่มึงอะแม่มึง กูแทงหมดไม่สนลูกใคร เฮ้ยหิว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  เอากูดับไอ้บอยกูดับ ไอ้เหี้ย
เออตายกูตาย
ไหนมันไหนมันห้ามชนวะไอ้สัตว์ยังชนมั่วเลยไอ้บอยฝั่งเราโดฟามินโก้มาช่วยแล้วบอยดูดิ มาครับต่อหมดครับต่อหมดครับ
ช่วยแล้ว
กูตายอีกแล้วอะไรวะกูต้องทำเสียงเรือนๆใช่ปะ ได้เลยครับไอ้มึงใส่เสื้อน้ำเงินคิดว่าเฟี้ยวอ่ะครับ คิดว่าเก่งครับให้สิบอะครับมา มาเข้ามาเลย สิบคนเอาลูกกูไม่ลง มาให้สิบอะกูให้เอ้า กูตายอีกอะ บีบหาพ่อมึงเลยไอ้สัตว์
พี่เจมมึงหยาบคายจังวะพี่
ชิบหายแล้วไอ้บอยมันรู้ตัวจริงกู ไอ้เด็กนี่รู้ตัวจริงกูแทงแม่งเลย ยังไงให้แก๊งเอาผาด โอ้โหดูรถเอาผาดมันแรงอย่างนี้ได้ยังไงอะ ไอ้เหี้ยแก๊งเอาผาดมันปัญญาอ่อน ไหนมันบอกไม่ชนไอ้บอยดูดูมันเล่นดิเหี้ย ดูมัน เขาเล่นกันอย่างนี้เหรอ
ไม่ลงชนะแล้วเฮ้ยไอ้ไหนไม่เห็นเป็นเวสายไฟอะไร
แดงคองเมืองว่ะแดงคองเมืองว่ะจริงเอ้า
ตีผิดพี่ตีผิดตีผิด
คือแดงเอาว่ะ
ไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยนี่มันเอาว่ะเหี้ยเด็กนี่มันเอาว่ะ
ไหนสายไฟเป็นตรงไหนไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
ตอนเรามามันมีรถคันเดียวใช่เหรอวะ ทำไมขากลับมันมีรถบัสสองคันวะกูไม่เข้าใจ รถบัสงอกได้เหรอ
สองคัน
เออกลับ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 
เจมพันล็อก
ไปไหน
ไอ้เหี้ย
แรกกูเชื่อตอนนี้กูว่าไม่น่าใช่อะไรเหี้ยว่าลงไปเล่นกับมันเถอะพี่
โคตรเลื้อนเลยยังแม่งเซิร์ฟแม่งอะไรวะเนี่ย ชนแม่งโคตร
ไอ้เหี้ยเอาผาดไอ้สัตว์ไม่อยากปัญญาอ่อนเลยมึงดูดิเหี้ยมึงดูมันขับเลย
แม่งชนแบบชนไม่สนเลยอะแล้วมันลงไปตีกันเองทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้พวกเดียวกันเหรอ
รถหาย
เอาเหี้ยอะไรวะเอ้าเฮ้ยคนละพวกไอ้บอยมึงคนละพวกมึงคนละพวก เอ้าแล้วใครมันเอารถอะไรมาขับวะเนี่ยเซิร์ฟเวอร์อะไรวะเนี่ยเอ้า หลังจากนี้ครับไอ้บอยก็เริ่มมีอิทธิพลมากขึ้นนะครับในการใช้เสียงผู้หญิงของมันนะครับในการไปรวมสมัครพรรคพวกมาตีอีกนะครับซึ่งแบบมากันทั้งโรงเรียนเลยคุณผู้ชมมาจนแบบทั้งเซิร์ฟเวอร์แม่งสู้ไม่ได้เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูต่อนะครับได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวกูลงไปเลื้อนเองกูลงไปเลื้อนเลย ไอ้เหี้ยดำไอ้พวกแก๊งสีดำไอ้เหี้ยกระจอกมึงใช้ดาบ Roblox ทำเชี่ยอะไรฮะ คิดมึงเก่งเหรอดาบ Roblox มึงอะ ไอ้สัตว์ หืม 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 เติมไอ้เหี้ยบ้าวันพีชไอ้ปัญญาอ่อน เชี่ยแล้วนะ ไอ้เชี่ยวโล้นมึงอย่าเสียงดังดิ
เอาไม่ผมเป็นนี่แล้วพี่ขอโทษ
เสียงเหี้ยอะไรผมอยากวัวเลยไอ้บอยแก๊งแดงเรากลืนแล้วว่ะแก๊งแดงเรากลืนว่ะ เฮ้ยแล้วใครมันขับรถเชี่ยอะไรวะเนี่ยสวัสดีครับน้อง ชุบใครครับเชี่ยกระจอกฮะชุบใคร
ชื่อกระจอกชื่อกระจอกชื่อกระจอกพ่อมึงชื่อกระจอก
มึงกระจอกมึงกระจอกไอ้เหี้ย
มึงกระจอก
มึงกระจอก
ไอ้น้องมึงกระจอก
สู้กูปะล่ะสู้กูปะล่ะควาย
มึงมาดิมาดิมึงก็มาดิมึงก็มาดิคุย
อย่าบ้ากันครับ
เออแล้วมึงเสียเชี่ยอะไรวะ
มึงเอากูได้ปะล่ะมึงเอากูได้ปะล่ะมึงเอากูลง
พี่ครับอย่าบ้าครับ
มึงเอากูลงปะล่ะ
กูจะบัฟ
อย่าบัฟ เออแล้วมึงเป็นเฮียกูจะด่า
แล้วมึงเป็นเฮียอะไร
แล้วมึงเป็นเฮีย
มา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 
มาด่ากูไปไร
สรุปมึงทะเลาะกันเอง
เป็นเฮียอะไร
เป็นเชี่ยอะไรมึงต้องพูดคำหยาบเลย
แล้วมึงเป็นเฮียอะไรอ่ะ
อย่าพูดคำหยาบได้ไหมครับไอ้เชี่ย
เป็นเฮียอะไรอ่ะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้โห
โอ้โห ยังใครโดน
แดงโคตรเอาอ่ะแดงโคตรเอาอ่ะ
เออโอ้คุณผู้ชมดูครับไอ้บอยมันไปเกณฑ์คนมาได้ขนาดนี้ได้ยังไงอ่ะมึงจะว่าเหรอวะ <laughs> ไปเกณฑ์คนมาได้ยังไงขนาดนี้
โคตรโหดอ่ะนี่ไงเราเลือกมาถูกที่แล้วเฮียที่เราเลือกมาตรงเนี้ย
โอ้โหแค่แบบปรับเป็นเสียงผู้หญิงแล้วก็แบบไปขอให้ช่วยหน่อยคือมาทั้งโรงเรียนเลยอะควยพ่อควยแม่ด้วยไหนมันห้ามชนวะกูก็ถามจริง
จะเล่นแบบนี้ไอ้สัตว์
ไหวไหมคนวัวเลยไอ้เสื้อน้ำเงินมึงหนีเขาพูดน้ำเชี่ยอะไรฮะพ่อมึงอยู่ในสวนสัตว์เหรอฮะพ่อมึงอยู่ในสวนสัตว์เหรอหืมโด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 แทงแทงหมดอ่ะแทงหมดอ่ะ
ไม่ไหวมันไม่
แทงหมดอ่ะแทงหมดแทงหมดไม่สนลูกใครแทงหมดอ่ะมึงไม่ไหวหรอกพวกกูเยอะกว่าไอ้โง่ไอ้โง่กูโดนอย่างนี้อีกแล้วอะไรวะเฮ้ยโอเคครับคุณผู้ชมครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับของพลังแห่ง เอ ไอ นะครับสำหรับการแปลงเสียงเป็นผู้หญิงนะครับเรียกได้ว่าเสียงผู้หญิงในเกมพวกนี้ที่แบบเออมันจะมีผู้ชายเข้ามาปกป้องเยอะมากเลยนะเพราะทุกคนก็ต่างแบบชอบจะปกป้องผู้หญิงถูกไหมนะครับก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับสุดยอดจริงๆนะครับรวมสมัครพรรคพวกโรงเรียนได้แบบจนชนะไปเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ครับก่อนจากกันไปนะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์นะครับถ้าหากคุณผู้ชมชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับจะขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับกับน้องฟ้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ